สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สภาความคิดวันนี้ผม ชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการ สภาความคิด FM105 Smile Thailand วันนี้วันพุธที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เพลงเข้ารายการวันนี้ทะเลสีดำ ลุลา และต้านะครับ เปิดเพลงนี้เข้ามาไม่ใช่ตั้งใจว่าจะพูดถึงข่าวที่เกี่ยวกับเรื่อง น้ำมันดิบรั่วลงทะเลนะครับ ตั้งใจจะพูดถึงข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องที่จะมีน้ำทะเลหนุนสูง แต่หาเพลงที่เกี่ยวกับน้ำทะเลหนุนสูงไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นทะเลสีดำไปแทนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ข่าวที่ว่านี้สทนช.เตือนพื้นที่ 6 จังหวัดเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงช่วง 7 ถึง 13 สิงหาคมนี้นะครับ 7 ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 6 จังหวัดที่ว่านั้นก็ไล่จากนนทบุรีลงไปเลยครับนนทบุรีกรุงเทพมหานคร 3 สมุทรก็มีสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม แล้วก็เหนือกรุงเทพอีกจังหวัดหนึ่งด้วยก็คือนครปฐมนั่นหมายถึงว่าอีก คือไม่ใช่เพียงแค่เจ้าพระยานะครับก็อาจจะหนุนไปทางนู้นได้ด้วยเช่นกัน ก็เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่น่าจะปกติธรรมดาแต่ว่ามาถึงช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองนะครับ มีเรื่องที่เกี่ยวกับอากาศทั่วไปในช่วงนี้ ข่าวสดก็รายงานบอกว่ากรมอุตุเตือนฝนกลับมาแล้ว เจออิทธิพลมรสุมเตรียมรับมือช่วงเย็นถึงค่ำนี่เรื่องของวันนี้นะครับ ซึ่งมีที่มาก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมไทย เหนืออีสานตอนบนและภาคใต้มีฝนลมแรงระวังน้ำท่วมนะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับอากาศก่อนหน้านี้วันนี้ไทยรัฐก็บอกว่ากรมอุตุ ไขข้อสงสัยทำไมทั่วไทยถึงมีอากาศร้อนแม้อยู่ในช่วงฤดูฝน ในปีนี้ 2568 เนี่ยนะครับ เรื่องนี้มีที่มาอย่างไรก็ดูสักหน่อยหนึ่งให้เป็นที่รับรู้ไว้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เขาบอกว่า โดยปกติช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมจะมีฝนตกชุก และตกต่อเนื่องทำให้สภาพอากาศไม่ร้อนมากเพราะมีเมฆและฝนมาช่วยคลายร้อน ถึงแม้ดวงอาทิตย์จะกลับมาตั้งฉากกับประเทศอีกครั้ง ปี 2568 ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมมรสุมมีกำลังอ่อนประกอบกับความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้ได้แผ่ขึ้นมาปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ของไทย ทำให้มีฝนตกน้อยลงและท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนมาก เมฆฝนมีน้อยแสงแดดจึงส่องตรงกับประเทศไทย ความร้อนจึงสะสมมากขึ้นนะครับอุณหภูมิทั่วประเทศจึงสูงขึ้น ก็เฉลี่ยถึง 36-38 องศาเซลเซียส และตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมคือวันนี้ไปนะครับอากาศที่ร้อนจะเริ่มคลี่คลายลงเนื่องจากเริ่มมีฝนและมีเมฆมาก นี่ก็เป็นเรื่องของอากาศอีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่ใช่เรื่องของอากาศในเมืองไทยแต่เป็นเรื่องที่พึงสังวรในทัศนะของผมนะครับ ฝนตกหนักแบบฟ้ารั่วทำดินโคลนไหลทะลักทั่วหมู่บ้านที่อินเดีย สังเวยแล้ว4ศพคาดสูญหาย 50-100 คน ปีนี้ก็มีความชัดเจนและรุนแรงมากขึ้นนะครับที่ สภาพอากาศต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไป ถ้ามองในมุมที่ผมติดตามข่าวอย่างคุยกับอาจารย์ประสาทตลอดก็ต้องมองในมุมของโลกร้อน แต่บางท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาก็ผลัดเปลี่ยนไปนั่นก็แล้วแต่การวิเคราะห์และพิจารณานะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงจับประเด็นครับ
จับประเด็น
ในช่วงเวลานี้ ผมได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพร หรือหมอต้อม ท่านเป็นที่ปรึกษาด้านงานวิจัยและพัฒนา มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร วันนี้ที่หมอต้อมบอกมานั้น จะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรที่ ดับกลิ่นแรงๆนะครับ เรื่องสมุนไพรนั้นเป็นประโยชน์มากนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการแพทย์แผนตะวันตกแล้วแต่บางเรื่องนั้นสมุนไพรก็จะช่วยได้มาก และบางเรื่องก็หายาต่างๆที่จากแผนตะวันตก ไม่ได้ง่ายเช่นกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หมอต้อมครับ
ค่ะ สวัสดีพี่เปียกแล้วก็พี่เจี๊ยบและท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ
ครับผม ได้ยินว่าอาจารย์หมอต้อมจะพูดถึงสมุนไพรที่ดับกลิ่นแรงๆเช่นกลิ่นศพใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในวัฒนธรรมแล้วก็มีคำอธิบาย ในเชิงวิชาการสมัยใหม่นะคะ
ฮะ
ใน เขาเรียกว่าในระบบรับสัมผัสเนี่ย ไม่ว่าลิ้น หูตา นะคะ
ฮะ
ผิวหนังเหล่านี้เนี่ย จะมีการเอาไปรวมศูนย์และแปลสัญญาณแต่กลิ่นเนี่ย จะเป็นการรับที่ไม่ต้องไป แปลที่ไหนวิ่งไปเลยก็คือ มีการตอบสนองที่เร็วแล้วก็อยู่ใน ความจำส่วนลึก มีศาสตร์หนึ่งค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับ
ศาสตร์เนี้ย
ต้องขออภัยท่านผู้ฟังสายหลุดไปนะครับเดี๋ยวผู้ประสานงานจะต่อให้ใหม่นะครับ ผมกำลังสนทนาอยู่กับเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพร หรือหมอต้อม ที่ปรึกษาด้านงานวิจัยและพัฒนา มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร วันนี้กำลังสนทนาเรื่องสมุนไพรดับกลิ่นที่แรงนะครับ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์หมอต้อมพูดถึงเรื่องศาสตร์อะไรนะครับอาจารย์ครับ
อโรมาเทอราปีค่ะ
ครับ
อโรมาเทอราปีเนี่ยเป็น ภาวะเป็นการรักษาด้วยกลิ่นหอมการบำบัดด้วยกลิ่นหอมนะคะ
ครับ อ่า
เป็นศาสตร์ที่ เหมือนกับมีการประกาศชัด เมื่อประมาณ100 กว่าปีมาแล้วที่ฝรั่งเศสนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้ว โบราณในอียิปต์โบราณอินเดียจีนโรมันเนี่ย ก็มีการใช้พืชหอม นะคะอาจจะเป็นใช้ร่วมกับการนวด ใช้ในงานศพการรมควันศพนะคะ
ฮะ
ใช้ในการดับกลิ่นนะคะ ในส่วนของการบำบัดด้วยกลิ่นหอมเมืองไทยเนี่ย ก็มีนะคะเราอาจจะ อยู่ในพืชศักดิ์สิทธิ์นะคะ จริงๆแล้วกลิ่นหอมในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับธาตุลมคือไปปรับธาตุลม
ครับ
ธาตุลมนี่ก็ จะเป็นตัวป่วนคือดินน้ำลมไฟอ่ะ
ฮะฮะ
ธาตุที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเราเนี่ย ดินน้ำลมไฟสี่ธาตุเนี่ย ถ้าธาตุไหนเนี่ยกำเริบหย่อนพิการก็จะไปกระทบกับธาตุอื่นๆนะคะ แล้วตัวที่ชอบกำเริบหย่อนพิการ มากกว่าใครเขาเนี่ยก็คือธาตุลม เพราะว่าโครงสร้างของธาตุลมมันไม่มีธาตุลมแต่เราจับไม่ได้เช่นเราคิดเนี่ยเราจับไม่ได้เราปวดเนี่ย
ฮะ
ตัวปวดมันอยู่ไหนนะคะดินน้ำลมไฟเหมือนกระแสไฟฟ้า มีกระแสไฟฟ้าแต่เราจับกระแสไฟฟ้าไม่ได้คลื่นเราจับคลื่นไม่ได้คล้ายๆอย่างนั้นแล้วก็ ธาตุลมนี่ก็จะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บอื่นๆ อย่างเช่นความเครียดเนี่ยคือความเครียดก็เป็นการกำเริบของธาตุลม ความเครียดเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของโรคหลายโรคในทางการแพทย์แผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เบาหวานกำเริบหรือว่า โรคกระเพาะอะไรต่างๆก็สืบเนื่องมาจากความเครียด
ฮะ
ทีนี้ ไอตัวของอโรมาเทอราปีหรือกลิ่นหอมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะไป ทำให้ ธาตุลมเนี่ยเป็นปกติ บ้านเราก็จะมียาหอมยาลมยาดมยาอมยาหม่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของธาตุลมอันนี้ก็เป็นศาสตร์ดั้งเดิมหรือแม้แต่ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ไพลไล่ผีปอบ คือกลิ่นของไพลเนี่ยก็คงจะไปกระตุ้นระบบประสาท เวลาที่คนหลุดโรคไปเนี่ย อาจจะมีทั้งเคี่ยนโดยไพลเหลาไพลเป็นแท่งๆแล้วไปจี้จี้จี้อะไรเงี้ยจี้ตามตัวคนผีเข้าอะไรเงี้ยนะคะ
ฮะฮะ
แล้วก็ปลูกไผ่ไว้กันผีหรือว่า ว่านเปราะหอมหรือว่านหอมเนี่ยคนอีสานก็จะใช้ทุบๆในการ ใส่ในน้ำไปสรงน้ำพระ หรือว่าในพิธีกรรมที่เป็นมงคล กลิ่นหอมของว่านหอมก็จะหอมแบบลึกซึ้งเอามาใช้ในเครื่องสำอางเช่นเป็นยาสระผมอะไรบ้าง
ครับ
รวมถึงในพิธีกรรม งานศพต่างๆนะคะ
อืม
งานศพนี้ก็จะไปดับกลิ่นศพเพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีฟอร์มาลินไม่มี
อ่า
โรงเย็นนะคะ
ศพก็จะเหม็น
ก็จะมีพิธีการ ดับกลิ่นศพไล่น้ำเหลืองสิ่งที่ นิยมเอามาใช้เนี่ยก็จะมีเช่นใบพลู
ครับ
นะคะเช่นใบฝรั่ง เช่นดอกพิกุล เช่นซ่อนกลิ่นแล้วก็ พืชตระกูลส้ม
ฮะ
อย่างเช่นผิวมะกรูด ผิวมะสัง นะคะ หรือไม่ใช่มะนาวอะไรเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกนำมาใช้ในการดับกลิ่น
ฮะ
ต้อมเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าความรู้ที่ ไป เรียกว่าไปอยู่กับชาวบ้านเนี่ย ไปเห็น ไม่ได้จดอย่างจริงจังเลยนะพี่เจี๊ยบเป็นเรื่องเล่า อ๋อต้นนี้มันไม่เป็นมงคลเข้าไปใช้ในงานศพเช่นดอกพิกุลเนี่ยเขาบอกจะปลูกไว้ตามวัด
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวที่มีกลิ่นหอมนาน
ฮะ ฮะ
ทีนี้พอมีกรณีของภูมะเขือ ซึ่ง มีกลิ่นจากซากศ
ครับ
พการย่อยสลายของ ซากศพเนี่ยแล้วก็หนีก็หนีไม่ได้เพราะต้องเฝ้าฐานทหารที่นั่นเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้ต้อมเองไปคิดว่าเอ๊ะสมัยก่อนเขาทำยังไง แล้วก็ไปคิดถึงศาสตร์แผนปัจจุบันที่เรียกว่าอโรมาเทอราปี
อืม ครับ
ในเรื่องของการดับกลิ่นเนี่ย ก็คือเอากลิ่นที่แรงๆเนี่ยไปดับไปกลบกลิ่นที่มานะคะแล้วก็
ฮะ ครับ
ไปจับ receptor ที่ได้กลิ่นคือปกติเราได้กลิ่นปุ๊บเนี่ย บอกแล้วว่ากลิ่นเนี่ยจะเป็นกลไกที่สำคัญในการที่ไปมีผลต่อร่างกายของเราเพราะฉะนั้นการที่อยู่กับกลิ่นศพเนี่ย มันไม่ได้แค่แบบเหม็นน่ะ
ฮะ
มันไปมีผล หลายอย่างเพราะอย่างพวก ฮิปโปแคมปัสเนี่ยเป็นเกี่ยวกับความจำระยะยาวนะคะมีแล้วก็ไปมีผลต่ออารมณ์ความกลัวแล้วมันจะฝังซึ่งบางทีเราเห็นฝนตกเนี่ยกลิ่นดินเนี่ยจะ
ฮะ อืม
กระตุ้นมาถึงใจเราเพราะมันฝังใจนะคะ
ฮะ
แล้วก็น้ำหอมบางกลิ่นซึ่งน้ำหอมขายดีเพราะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ย ก็จะทำให้เกิดรันจวนเกิดอะไรต่างๆนี่กลิ่นมีบทบาทมากทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้กลิ่นศพเนี่ย มันจะไปกระตุ้นในสิ่งที่ตรงข้ามเลยนะคะมันจะกระตุ้นความกังวลความเศร้าหมอง ความกลัวนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนหลายอย่างแล้วฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความเครียดความกลัวเหล่านี้เนี่ย มันจะไปมีผลต่อร่างกายความโดยเฉพาะมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงนะคะก็จะทำให้ ในเป็นความทรงจำที่ฝังลึกนะคะ ก็เป็นอันตรายคืออย่าคิดว่าการที่เราอยู่กับกลิ่นศพแล้วเนี่ยเราปลอดภัยนะคะ
ฮะ
ในส่วนของ คนที่ต้องอยู่ห้องชันสูตรเนี่ยบางทีเขาก็จะมีเช่นเอาแมสไปอบการบูรไว้
อืม
จริงๆแล้วใบหนาดเนี่ยก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งที่คนโบราณเนี่ยใช้ในเรื่องของไปอาบน้ำศพไปต้มอาบน้ำศพไปวางอาบน้ำศพต่างๆเนี่ย ใบหนาดเนี่ยคือการบูรธรรมชาตินะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นการที่ มีกลิ่นศพเนี่ยยาดมเนี่ยอาจจะบรรเทาได้จากการที่โมเลกุลของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยก็จะไป จับกับ receptor แย่งจับไว้ก่อนไปกลบกลิ่นนะคะ
ฮะ
กับการไปกระตุ้น เรียกว่าไปกระตุ้นสิ่งที่ สมองนะคะให้มีความสุขมีความผ่อนคลายเหมือนไปออกฤทธิ์ในทางตรงกันข้ามนะคะกับตัวที่ไปกระตุ้นทำให้คลื่นไส้อาเจียน หดหู่หายใจติดขัด เห็นบอกกินข้าวไม่ได้เลยนะคะคือ
อ่า
มันจะมีผลต่อจิตใจ
ใช่
มากๆแล้วก็จะไปมีผลกับร่างกายนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ทางแนวหลังที่ทำพวกยาดมซึ่งยาดมเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์เมนทอลการบูร แล้วก็น้ำมันหอมระเหยพวกยูคาลิปลาเวนเดอร์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จะไปช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็
ฮะ
การกรองเนี่ยตัวที่ดูดกลิ่นได้ดีคือผงถ่าน ใน มาสในหน้ากากอนามัยที่ มีผงถ่านอยู่เป็นส่วนประกอบอยู่ก็คือ N95 แต่มันหายใจลำบากนะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราสามารถใช้ หน้ากากอนามัยที่มีคาร์บอนอยู่มันจะช่วยกรองโมเลกุลเล็กๆที่ได้จากการระเหยขึ้นมาคือโมเลกุลมันเล็กมากกำจัดได้ยากกลิ่นต่างๆกลิ่นเนี่ยเป็นตัวที่กำจัดยากเพราะโมเลกุลเขาเล็กมากนะคะ
อ่าฮะ
ตัวที่จะไปดูดซับเนี่ยก็คือ พวกผงถ่านนะคะแล้วก็ ตัวที่ไปช่วยกันได้ก็คือ เดี๋ยวนี้เขามีหน้ากากที่มีผงถ่านอยู่ก็ ทางเราเองก็ได้ ส่งไปให้ ที่ศรีสะเกษนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ย ก็จะมีความเร่งด่วนทีนี้สมุนไพรตัวหนึ่งที่ต้องคิดว่า
ครับ
มันต้องบรรจุมันต้องหมัก แล้วสมุนไพรอะไรที่ คนโบราณใช้กันเยอะทีเดียวนะคะ
อ่า
ซึ่งนั่นก็คือใบพลู
อ่า
ต้อมเองเนี่ยได้รับไปรับพ่อหมอชอยสุพินิจซึ่งเป็นหมอพื้นบ้านดีเด่นเป็นหมอไทยดีเด่นของกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ย เราไปรับมาแล้วก็สิ่งที่พ่อเขาเรียกหาเนี่ย ก็คือใบพลู
อืม
ไม่ใช่ค่ะหมากกับพลู
อ่า
เนี่ยแบบ ต้อมเองซึ่ง ค่อนข้างเห็นคุณค่าของพลูเพราะว่าเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ของหลายชุมชนทีเดียว บอกว่าพลูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยังไงเดี๋ยวนี้คนไม่ได้กินหมากกันแล้วก็เลยเก็บพลูมาปลูกไว้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีพลูให้พ่อแล้วก็หาหมากนี่ก็น้องๆเขาก็มา
อืม ครับ
หากันมาได้อะนะคะเพราะฉะนั้นหมากกับพลูเนี่ยก็เป็นสิ่ง
อ่า
เจริญใจให้กับคนยุคหนึ่ง
อืม
แต่เลิกง่ายจะเรียกว่าเป็นยาเสพติดที่เลิกง่ายเป็นยาเสพติดที่เลิกแล้วในสังคมก็ว่าได้นะคะแล้วก็
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ครับ
เห็นคุณค่าของพลูเนี่ยจะดับกลิ่นแรงๆซึ่งเราสามารถเอาพลูมาขยี้ขยี้ขยี้เอาใส่ไปได้ไหมให้มาสมันแบบให้หน้ากากเนี่ยอยู่ในน้ำมันยังหอมน้ำมันหอมระเหยอยู่ในหน้ากากหรือ
อ่า
ทุบๆให้น้ำมันหอมระเหยออกมาแล้วก็ใส่ห่อผ้าหาที่แขวนไว้อาจจะแขวนคอไปลูกตุ้มไว้ก็ได้นะคะ
อ่า
เพื่อจะได้กลิ่นระเหยออกมา แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนบ่อยๆค่ะ
แล้วก็ไม่มีอ่า
แล้วก็อีกอย่างคือต้องจะบอกความลับให้ทำไมต้องเลือกใบพลูเพราะว่าใบพลูไม่ว่าจะเป็นอินเดีย
อ่า อ่า
มาทางศรีลังกาอะไรเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเนี่ย ใบพลูเนี่ยจะไล่สิ่งอัปมงคล
อืม
นะคะก็เลยคิดว่า ถ้าอยู่ในแถวอีสานใต้แล้วก็มีใบพลูแล้วได้กลิ่นที่ ไม่เป็นมงคล กลิ่นศพอะไรเงี้ย
อ่า
ใบพลูน่าจะเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นค่ะ
อ่า
ค่ะก็วันนี้ก็คือ
ตอนนี้ใบพลูเองก็ยังมีอยู่เยอะใช่ไหมครับอาจารย์หมอต้อมครับ
ค่ะในอีสานใต้เนี่ยยังเคี้ยวหมากอยู่ ก็
อ๋อ
มี น้องบางคนถามว่าพี่ต้อมทำไมศูนย์อพยพเขา ขอรับบริจาคหมากกับพลูบอกอ๋อ
<laughs>
<laughs> หมากกับพลูนี่คือยาม้าของคนสมัยก่อน
อ๋อใช่ใช่
คือทำให้ มีพลังมีชีวิตที่จะทำไร่ทำนาในสังคมเกษตรกรรมค่ะ
ฮะ ฮะฮะ อืมแสดงว่ายังมีความต้องการอยู่เนาะอืม
ค่ะ
คนที่รู้คุณค่าก็ยังมีเยอะอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ ต้องคิดว่าใบพลูเนี่ยเป็นสมุนไพรในยามสงครามก็ได้นะคะในเรื่องของการดับกลิ่นก็พูดไปแล้วแต่ใบพลูยังเกี่ยวข้องกับแมลงสัตว์กัดต่อย
ครับ อ่าฮะ อืม
ผื่นภูมิแพ้ต่างๆพวกแพ้พวกชั่วคราวนะคะแต่ผื่นภูมิแพ้เรื้อรังก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพวกแมลงสัตว์กัดต่อยลมพิษอย่างเงี้ยใบพลูเนี่ยใช้ได้แล้วก็ใบพลูมีฤทธิ์
ครับ
ทั้งฆ่าเชื้อ ทำให้ชาแล้วก็ดับกลิ่นนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ใบพลูเป็นทั้ง
ฮะ
ดับกลิ่นเป็นทั้ง ตัวที่ช่วยรักษาแผลโดยเฉพาะ พวกเล็บขบปวดบวมเนี่ยทุบๆใบพลูพวกช้ำๆต่างๆเช่นมีอะไรหล่นไปที่หัวไม้เท้าแล้วเท้าบวมตุยอย่างเงี้ยปวดนอนไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อ่า
เราก็สามารถใช้ใบพลูทุบๆๆใส่เกลือไปหน่อยใส่น้ำไปหน่อยหรือจะใช้เหล้าก็ได้นะคะแล้วก็พอกแปะไว้แล้วก็จะรู้สึกชาแล้วมันจะดูตุบๆๆแล้วก็จะหายปวด
อ่า อืม
แต่ก็จะมีข้อเสียคือผิวที่ถูกใบพลูก็จะเป็นสีคล้ำนิดนึงแต่สักพักหนึ่งก็จะหายไปนะคะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของใบพลูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราอาจจะต้องฟื้นฟูโดยเฉพาะที่เรา สภาพที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่า
อ่า
ลมฟ้าอากาศนะคะซึ่งน้ำท่วมติดเกาะในถ้าบ้านเราปลูกใบพลูไว้สักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ในพวกแม้กระทั่งไอท้องอืดเป็นแผล แล้วก็เกิดการช้ำบวมนะคะรวมถึงมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยใบพลูก็ช่วยได้ค่ะ
อ่า อาจารย์ครับมีใบพลูไปทำเป็นสมุนไพร ขายสำเร็จรูปบ้างหรือยังครับของ
อภัยภูเบศรเราใส่ในยาสีฟันค่ะใบพลูเปลือกมังคุดแล้วก็ใบฝรั่งเนี่ย
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยครับ อ๋อทำเป็นยาสีฟันนะฮะ
เราทำเป็นยาสีฟันสมุนไพรค่ะ
เราพอจะเอามาใช้ทดแทนถ้าเราไม่มีใบพลูสดๆได้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆแล้วใบพลูสามารถกลั่นน้ำมันเป็นน้ำมันจากใบพลู นะคะซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นอันหนึ่งที่ทางอภัยภูเบศรคิดว่าคงเป็นเป้าหมายหนึ่งนะคะกับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพลูนึ่ง
อ๋อฮะ
แล้วก็มีการนึ่งพลูเก็บไว้คือการเก็บพลูเนี่ยก็เป็นศาสตร์อันหนึ่งเหมือนกันค่ะซึ่งเราคงจะต้องหาวิธีในการเก็บใบพลูไว้นานๆค่ะ
ครับ อืมอืม คงจะเป็นสมุนไพรรุ่นต่อๆไปของมูลนิธิด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะต้องคิดว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเราคงต้อง
อ่า
หาสิ่งที่ผลิตขึ้นในประเทศนะคะโดยเฉพาะพวกน้ำมันหอมระเหยเราอาจจะภูมิใจที่เราทำยาหม่องทำอะไรได้
ที่ใช้ อ่า ครับ
แต่บางทีเราก็ต้องซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็ใบพลูเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยดับกลิ่นฆ่าเชื้อ
อ่า
แล้วก็ เป็นในแง่ของทำให้เราผ่อนคลายคือ
ครับ
กระตุ้นให้เรามีชีวิตชีวานะคะใบพลูเป็น
อืม
น้ำมันหอมระเหยของใบพลูมีฤทธิ์ไปในทางทำให้เราสดชื่นแล้วก็มีพลังค่ะ
อันนี้สังคมสมัยปัจจุบันชอบมากเลยนะครับเรื่อง การรักษาใน ลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์หมอต้อมครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรหรือหมอต้อม ที่ปรึกษาด้านงานวิจัยและพัฒนา มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สนทนาการเรื่อง สมุนไพรดับกลิ่นแรงๆเช่นกลิ่นศพนะครับ วันนี้วันพุธ ช่วงหน้าจะได้สนทนากับพี่บุญรัตน์ อภิชาติไตรสอน สื่อมวลชนอิสระสื่อมวลชนอาวุโสในเรื่องข่าวต่างประเทศที่สำคัญซึ่งวันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ข่าวของทรัมป์นะครับ ยังมีข่าวของเนทันยาฮูอยู่ด้วยก็ไม่ไกลจากทรัมป์เท่าไหร่นะครับ หลังจากพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ